We are Ballistic Boys. You're listening to J-Channel.
เย้สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง J-Channel ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้อง MindaRyn ยูทูบเบอร์สาวนะคะ ชาวไทยที่ทำคอนเทนต์ร้องเพลง cover อนิซองนะคะ หรือว่าเพลงการ์ตูนเนี่ย ตอนนี้ช่องของเธอนะคะ มียอดผู้ติดตามนะคะ มากกว่า 850,000 Subscriber เลยทีเดียวนะคะ และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเธอกำลังจะได้เดบิวต์เป็นศิลปินที่ประเทศญี่ปุ่นเร็วๆนี้นะคะ และยังได้ร้องเพลงประกอบนะคะ เป็น ending song ของอนิเมะเรื่องคามิตาจินิฮิโรวาเรตะ โอโตโกะด้วยนะคะโอ้ยลุ้นมากลุ้นมากว่าจะพูดถูกหรือเปล่านะคะ เรื่องเรียวมะกับสไลม์นะคะ ทุกคนเป็นอนิเมะเด่นประจำซีซั่นหน้าด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราขอมาทักทายกับน้อง MindaRyn ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะน้อง MindaRyn
สวัสดีค่ะ MindaRyn นะคะ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ที่จะได้มา
ค่ะ
J-Channel ในวันนี้ เป็นครั้งแรกเลยจริงๆที่ได้มา ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมาก พี่มุกเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แบบว่าเอ้ยแบบพอได้เจอน้องไมค์ปกติเห็นผ่านกันใน YouTube อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่เห็นบอกว่าที่นี่มีดีเจที่หน้าตาคล้ายๆด้วยกันก่อนอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ชื่อก็คล้ายๆกันเลยใช่ใช่
อ๋อ รู้สึกว่าจะชื่อดีเจไมค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ดีใจนะวันนี้ไม่ได้เจอเสียใจมากเลยอ่ะ
อ๋อ อืมยังไงก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวบอกดีเจน้องไมค์ให้แล้วกันนะคะเพราะว่า
ได้ค่ะ
MindaRyn อยากเจออะไรอย่างงี้ <laughs> ตัวฉันอีกคนหนึ่งบ้าหรือยังไง
โอ้พี่ตาตาบอกบรีฟมาบอกว่าขอแบบทางการทางการ
โอ้ใช่
ไม่ทางการแล้วตอนนี้
<laughs> บอกเลยนะคะว่าให้น้องไมค์แนะนำตัวเองก่อนแล้วกันว่าเป็นใครอะไรยังไง
โอเคโอเค
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะก็นะคะตอนนี้ MindaRyn นะคะก่อนอันนี้เป็นยูทูบเบอร์แต่ว่า เดือน 11 นี้นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะกำลังจะเดบิวต์ซิงเกิลแรกของไมค์นะคะเป็นเพลงประกอบอย่างที่พี่มุกได้บอกไว้เมื่อกี้คือเพลง
ค่ะ อืม
Ending นะคะของเรื่องเรียวมะกับสไลม์นะคะเป็นซิงเกิลเดบิวต์นะคะของไมค์ในฐานะศิลปินของสังกัด
อืม
Lantis ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ โอ้ยสุดยอดมากๆเลย
เย้
รู้สึกยังไงบ้างน้องไมค์ที่จะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วในตอนนี้
โอ้ก็เอาจริงๆตอนที่รู้ตัวว่าจะได้เดบิวต์ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะมันใช่คือ
ค่ะ อ่าปีที่แล้วเนาะ
ตอนที่พี่มีพี่ manager แล้วก็
ค่ะ
พี่วิมสามะของเรานะคะพี่วิมสามะของเราได้ใช่มาประกาศข่าวดีนี้กับมายเนี่ยตอนแรกก็รู้สึกก็แบบเอ้ยพูดเล่นหรือเปล่าแบบทำให้เราดีใจหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ตอนแรกก็รู้สึกแบบ
อ่ะบิมสมาค่ะบิมสมา <laughs> ประธาน ค่ะ อืม ค่ะ
เชื่อหูไว้หูไปก่อนเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดคือเป็นคนอย่างเงี้ยแหละเออใช่ใช่
อ่ะ เผื่อแบบไม่ได้ขึ้นมาจะได้แบบเอ้ยแบบไม่เฟลมากอะไรอย่างงี้
ใช่แต่ว่าเหมือนหลังๆมันก็ค่อยๆมีงานที่มันเริ่มจริงจังแล้วก็เริ่มเป็นตัวบอกเราทีละนิดว่าเอ้ย
ค่ะ อืม
เขาไม่ได้โกหกเรานะ <laughs> อันนี้มันเรื่องจริง
<laughs>
ใช่แล้วนั่นแหละแล้วพอจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยคือจริงจังแล้วได้เดย์จริงๆแล้วก็ทั้ง
อืม
อันแน่นอนมันดีใจมากอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันก็มีเรื่องของความกดดันอะไรพวกเนี้ยเข้ามาด้วยเพราะว่า
ค่ะ
ก็ ถ้าเกิดมองในระยะเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ศิลปินไทยเนี่ยมีไม่เยอะมากที่ได้มีโอกาสได้ร้องเพลงอานิซองใช่ค่ะก็รู้สึกกดดันแล้วก็หลายๆคนก็เข้ามาแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนบางคนเขาก็เหมือนแบบ
อืมใช่ ค่ะ
pass บางคนเขาคอมเมนต์มาหาเราบอกว่าเอ้ยเขาอะฝันแบบนี้เหมือนกันแล้วเขา pass ความฝันของเขามาให้เรานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบโอเคเราจะทำให้ดีที่สุดกับโอกาสครั้งนี้ที่ได้มาค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ เออจริงๆมันเป็นแบบเออเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจต้องบอกว่าน้องมายเนี่ยเป็นเหมือนกับตัวจุดแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเหมือนกันนะกับคนที่ชอบในเรื่องของสายการร้องเพลงอนิซองร้องเพลงอนิเมะเนี่ยเขาก็ต้องมีความฝันที่อยากจะออกเพลงซิงเกิลของตัวเองอยู่แล้วถูกปะ
อืม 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 อืม
เออซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเออนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเอาอยากจะร้องไห้เหรอ
ไม่ <laughs> ยังไม่ร้องไห้
อ๋อ แต่ว่าอยู่ดีก็สุดน้ำมูกฉันตกใจเลยค่ะว่าไอ้ดีเจมาเอ้ยมาดาวดินจะร้องไห้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เป็นภูมิแพ้ค่ะทุกคน
เอาเป็นภูมิแพ้ <laughs> หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว
นะคะแล้วน้องมายเนี่ยเคยคิดมาก่อนไหมว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้เดบิวต์ในฐานะของศิลปินที่ประเทศญี่ปุ่นเคยคิดไหมเคยแบบฝันไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆไหมเรื่องนี้
อืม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 คือความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องอานิซองเนี่ยมีตั้งแต่ตอน
ค่ะ
ทำ YouTube ตอนที่เริ่มร้องเพลงอานิซองแรกๆเลยค่ะ
อืม
จริงๆตอนเริ่มทำ YouTube ก็ไม่ก็จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกคือพอเราตอนแรกเราทำเพราะว่าเราอยากร้องเพลงอนิเมะเฉยๆเราชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนหลายๆคนเข้ามาสนับสนุนแล้วทุกคนชอบสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยเราพอเรา
อืมค่ะ
take มันจริงจังมากขึ้นเราก็เริ่มรักมันขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากทำตรงเนี้ยอยากมีสักวันหนึ่งที่เราได้ร้องเพลงประกอบอนิเมะของญี่ปุ่นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื
ใช่ คือมันฝัน
ม ค่ะ
ใช่ แต่ว่าเรื่องแบบจะเป็นจริงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่กล้า confirm กับตัวเอง เพราะว่า
อืม
หนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย
อืม
ใช่ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเนี่ยถึงจะไม่ง่ายนะคะแต่ว่าในวันนี้เป็นจริงแล้วนะคะต้องบอกว่าเฮ้ยผ่านการพยายามมาอย่างหนักมากเลยนะอย่างพี่มุกเองเนี่ยก็แบบว่ารู้จักน้องมายมาตั้งแต่สมัยก็3ปีแล้วมั้งเกือบ 3ปีปะเกือบ3ปี่แล้วนะคะก็คือเห็นน้องมายมาตั้งแต่ต้องแบบ
ค่ะ อืม 3 ปีแล้วใช
เออตอนแรกๆอะไรเงี้ยเห็นน้องมายแบบพยายามทำเพลงทำผลงานออกมาตลอดตลอดจนกระทั่งแบบมียอด
อืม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 
subscriber เพิ่มขึ้นเยอะขนาดเนี้ย850,000นี่ต้องบอกว่าเยอะมากเลยนะคะทุกคนบอกเลยว่านี่คือผลของการพยายามของน้องมายจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
นะคะ แล้วนี่อยากถามว่าแล้วน้องมายรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้เดบิวต์ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะกับการไปสังกัดค่ายอานิซองที่เจ้าใหญ่มากๆอย่าง
อืมอืมอืม
แลนติสเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันมีทั้งความอย่างที่บอกเมื่อกี้คือมันดีใจมากแล้วมันก็กดดันมากด้วยเพราะว่า
ค่ะ
Lantis อย่างเงี้ย JAM Project
เออ
True Grandorio อะไรเงี้ยคือตัวบิ๊กบิ๊กตัวเป้งๆอ่ะอยู่ที่นั่นหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเอ้ยถ้าเราเข้าไปเราจะทำได้ดีเท่ารุ่นพี่ไหมเรา
ค่ะ อืม
จะทำให้แบบรุ่นพี่ผิดหวังหรือว่าทาง Lantis เขาแบบผิดหวังกับเราไหมอะไรเงี้ยก็
อืม
มีความกังวลใช่ค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละดีใจมากแล้วก็อย่างที่บอกพูดอีกแล้วจะทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
<laughs> ค่ะนี่เห็นแบบมีคนเขาบอกว่า True จาก Lantis นะคะเขามีการแบบว่าแชร์ให้น้องไมค์ด้วยรู้สึกยังไงบ้าง่คะกับการที่แบบ
อ่า ใช
True เขาเอาแบบเพลงของเราไปแชร์แบบว่าข่าวคราวของเราอะไรอย่างนี้
อ่าใช่คือต้องบอกว่าตัวซิงเกิลที่จะออกมาในช่วง เดือน 11 นี้อะค่ะเดือนพฤศจิกาก็คือในเพลงในซิงเกิลเนี่ยก็จะมีเป็นเพลงหลักก็คือเพลง
ค่ะ
Blue Rose Snow แล้วก็เพลงรองเป็นเพลง
อืม
Start แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นศิลปิน cover มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยทางค่ายเขาก็เลยเออตรงนี้มันก็เป็นกิมมิคดีนะเอามาใส่เป็นกิมมิคใน
อืมค่ะ
ซิงเกิลของเราก็คงจะดีก็เลยมีเพลง cover ของศิลปินในค่ายหนึ่งเพลงก็คือเพลง Sincerely ของ
อื ม
True
โอ
ที่เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ค่ะ
ใช่ก็นั่นแหละ คือต้องบอกว่ามายอ่ะชื่นชอบ True มามากๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้า
อืม
แบบแฟนๆรายการน่าจะทราบเพราะว่ามายเปิดเพลงของ True บ่อยมากแล้วก็ cover เพลงของคุณ
ค่ะ
True เยอะมากด้วยนะคะตอนครั้งแรกที่เห็นเขาทวิตเมื่อวานเนี่ย
<chuckles>
เข้าไปเช็คอะว่า official เปล่าวะ
อือฮะ <laughs> ว่าไอ้ของปลอมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรื่องจริงหรือเปล่า
<laughs> เข้าไปหลายรอบใช่เข้าไปดูหลายรอบมาก เออเป็นแบบ account แฟนคลับหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ย
คนโตคนโต ค่ะ
official ทวิตจริงปะเนี่ยเลื่อนหาเลื่อนหามันอยู่จริงๆด้วยอะก็หันตอนนั้นอยู่กับพี่ล่ามที่แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะพี่คะหนูควรจะตอบพี่เขายังไงดีคิดนานมากแล้วบนจอมีแต่คำว่าอาริกาโตโกไซมัสแล้ว
เฮ้ย ค่ะ <laughs>
พิมพ์ตอบไม่ได้
<laughs> พิมพ์ต่อไม่ได้
ใช่ใช่
ควรจะพูดยังไงให้มันสะสมกับความดีใจที่เราได้รับมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าเราก็จะแบบไปโม้ยมากไม่ได้เพราะว่าเราก็แบบเป็น
น้องไม้ <chuckles> โมยมากไม่ได้
เราก็แบบเป็นศิลปินแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ก็แบบคิดนะ
ต้องต้อง keep look นิดนึงนะน้องไม้นะ <laughs> เราต้องเอา
ชื่อ
keep cool
ใช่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 คือจริงๆอะเห็นตั้งแต่ตอนเช้าถ้าเกิดใครเห็นนะคือมายไปกดไลค์ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่ตอบอะตอบตอน1
ค่ะ อือหือ
ทุ่มเมื่อวาน <laughs> เพราะว่า
<laughs> นานมากนะ
ใช่คิดนานมากกว่าจะตอบค่ะดีใจค่ะดีใจมาก
อืมก็คือศิลปินใน Lantis ที่ชอบก็คือคุณทรูนี่แหละใช่ไหมถ้าเกิดมีโอกาสอยากร่วมงานกับใครใน
ใช่ใช่
Lantis บ้างไหมอ่ะอันนี้ให้โอกาส้
โอ
พูดสิแบบฉันอยากที่จะร่วมงานกับคนนี้คนนี้คนนั้นนะ
อย่างที่บอกว่า Lantis เนี่ยตัว
ค่ะ
big เยอะมากแล้วก็ไมค์ก็ชื่นชอบศิลปินหลายคนมากใน Lantis นะคะทั้งฟลาน่าเองก็รู้สึกว่าอยากร่วมงานด้วยเพราะว่าแบบคือชอบเสียงน่ารักน่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่อ
ค่ะ อืม อ่า
ยากทำเพลงน่ารักน่ารักด้วยกันสักเพลงหนึ่งค่ะคุณทรูด้วยแล้วก็
โอ้ย
แกนโดริโออะไรอย่างเงี้ยก็ชอบมากๆใช่ค่ะถ้ามีโอกาสได้เจอกันได้ร่วมงานกันก็จะดีใจ
ค่ะ อืมก็ ได้ ก็หวังว่าถ้าเกิดน้องมายมีโอกาสยังไงก็เราเองก็จะแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะแบบว่าเอ้ยส่งตรงไลฟ์สด <laughs> J-Channel เลยดีไหม
เฮ้ย <laughs> สุดยอดสุดยอด
<laughs> เราถื ออภิสิทธิ์นะเราขอน้องมายตรงนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เอาล่ะต่อไปกันดีกว่านะคะเรามาที่เพลงเดบิวต์ของน้องมายบ้างดีกว่ากับเพลง Blue Rose Snow เนาะอยากให้พูดว่าเพลงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มีเนื้อหายังไงสามารถที่จะ spoil ให้เราแบบนิดๆหน่อยๆได้ไหมว่าเป็นเพลงแนวไหนอะไรยังไงคะ
อ๋อ ได้ค่ะก็มันเป็นเพลง ending ของอนิเมะอะไรเงี้ยค่ะเนื้อเรื่องเนื้อความเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นอายของเพลงเนี่ยมันก็จะมีความ
ค่ะ อืมอืมอืม
relate กับเนื้อเรื่องของอนิเมะนิดนึง
อ่าค่ะ
ใช่ถ้าเกิดแบบเล่าคร่าวๆแบบไม่ spoil นะคะก็คือเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องแนวอนิเมะต่างโลกอะไรเงี้ยแหละค่ะแล้วก็
อืมอืมอืม
ตัวพระเอกเนี่ยเขาก็เหมือน ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นคนวัยทำงานที่แบบทำงานหนักมากแล้วก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วเขาก็เสียชีวิตลงแล้วมีโอกาสได้
อืม
เกิดใหม่ในโลกแฟนตาซีอะไรเงี้ยเขาก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยชีวิตใหม่นี้ที่ได้รับมาจะทำให้ดีที่สุดจะทำในสิ่งที่อยากทำอะไรประมาณเนี้ยก็
อ่ะ ค่ะ อืม เฮ้ย
เพลงก็เล่าเรื่องราวคล้ายๆกันก็คือให้ทำสิ่งที่อยากจะทำอะไรเงี้ยใช่
ค่ะ อืมแล้วอย่างงี้เมโลดี้เพลงหรือแบบความหนักเบาของเพลงอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะ
อืม
spoil นิดนึงได้ไหมคะว่าแบบเอ้ยมันแบบเป็นแบบสไตล์ยังไงอะไรยังไง
เมโลดี้อาจจะยัง spoil ไม่ได้แต่ว่าเป็น
ค่ะ
แนวสดใสค่ะคือปกติพวกเพลง
อ่า
ending จะส่วนมากจะเป็นเพลงช้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแนวสดใสให้กำลังใจ
ค่ะ อืม อืม ก็คือแบบไม่ใช่เพลงแบบที่ช้าๆขนาดนั้นนะคะ
ไม่ไม่ใช่เพลงช้าใช่
เดี๋ยวเราจะรอเปิดเพลง Blue Rose Snow ของน้องมายนะคะใน J-Channel อย่างแน่นอนนะคะทุกคนถ้าเพลงเข้ามาเมื่อไหร่อย่าลืมขอเข้ามาให้ขึ้นอันดับที่1ใน
ได้เลยค่ะ
J-Channel Chart ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ <laughs>
<laughs> พูดเลยนะคะ
สุดยอด
แล้วอย่างนี้น้องมายเนี่ยเคยติดตามอนิเมะเรื่องเรียวมะกับสไลม์มาก่อนไหมก็คือเราเคยดูอยู่แล้วไหมเรื่องนี้
อนิเมะยังไม่ออกค่ะแต่ว่ามายจะอ่านเป็นมังงะ
อ่าอ่า อ่าอ่านมังงะมาก่อนใช่ไหม
ใช่ อ่านมังงะมาก่อนใช่ต้องบอกว่าสนุกมากเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นแนวเรียกว่าเป็นแนวอบอุ่นหัวใจได้ไหมคือดูแล้วจะมีความสุขอะไรเงี้ยให้พลังบวกเยอะๆ
อืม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  อ่าให้พลังบวกนะคะแล้วเห็นเขาบอกว่าซีซั่นหน้าเนี่ยมีคนรอดูเยอะมากๆนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราคาดหวังกับอะไรตรงนี้ยังไงบ้างไหม
ค่ะ ต้องบอกว่าตัวไมค์เองอะตอนที่ยังไม่รู้ตัวว่าจะได้ร้องของเรื่องเนี้ยตัวไมค์เองยังรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำอนิเมะแล้วอยากดูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ใช่ค่ะก็ ดีใจมากๆที่ได้มาร้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นการสานฝันอีกฝันหนึ่งเนาะแบบเราเองก็อ่านมังงะด้วยเออนี่แบบเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะกับการที่เราได้แบบมาร้องเพลงมังงะที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
อย่า อืม อืมอืมอืม
มันดีมากจริงๆนะคะแล้วน้องมายคิดว่าการทำงานในฐานะศิลปินกับงานในฐานะยูทูบเบอร์เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะแล้วรู้สึกกดดันตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน
ใช่ค่ะ อืม อาใช่ก็อย่างก่อนหน้านี้อย่างเงี้ยค่ะเราทำยูทูบใช่ไหมคะมันเป็นการเอาเพลงของคนอื่นมา cover คือคนอื่นเขาก็ทำเอาไว้ดีมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอาเพลงเหล่านั้นน่ะมา
ต่างกันยังไง ค่ะ อืม
cover เป็นในเวอร์ชันของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ความแตกต่างก็คือพอเราเป็นศิลปินจริงๆแล้วอะเราจะต้องร้องเพลงของตัวเองแล้ว ใช่มันก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยเราต้องสร้างเอกลักษณ์ของเราแล้วก็ให้คนจำได้ในเสียงในภาพลักษณ์ของเพลงในตัวเราเองที่จะสื่อสารออกไปให้กับคนดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม ค่ะ
ก็
อืม
ยากคนละแบบ แต่ก็คิดว่า น่าจะมีเรื่องสนุกรออยู่แน่นอน
อืม ค่ะนี่
ค่ะ
มีแฟนรายการเขาถามมาว่าน้องมายจะไปอยู่ญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
โอ้อันนี้ก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไปไม่ได้
อืมอืมเรื่องของสถานการณ์เนาะเออใช่เราก็ติดเรื่องของสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ <laughs> น้องไม้เป็นห่วงมากๆเลยแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่มุกอยากรู้ว่าแล้วเรามีโอกาสได้ทำเพลงอานิซองของตัวเองและแล้วก็มีโอกาสได้เดบิวต์และอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าความฝันของเราเนี่ยประสบความสำเร็จหรือยังคะเป้าหมายของน้องไม้คืออะไร
<laughs> อืม อืม เป้าหมายตอนแรกเนี่ยมันคือการได้ร้องเพลงอานิซองแหละแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือน
ค่ะ อืม
ด้วยหลาย ๆ อย่างผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วก็หลาย
อืม
ๆ คนที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ถือว่า dream come true ประมาณนึงแต่ว่าการที่เขาบอกว่าการที่เราแบบทำให้ความฝันมันเป็นจริงอ่ะก็ยากระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าการรักษาความฝันอันนั้นเอาไว้อ่ะมันยากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
point ต่อไปก็คงน่าจะเป็นการทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็รักษาสิ่งที่ หลาย ๆ ท่านให้โอกาสมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยสุดยอดนี่ถือเป็นแนวคิดที่สุดยอดมากนะคะ อ่ะทำให้เต็มที่นะน้องมายพี่มุกเองก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วยน้องมายอยู่เสมอนะคะ
ขอบคุณนะคะ ได้เลยค่ะ
เนี่ยเราจะบอกว่าพอทุกคนรู้ว่าน้องมายดารินเนี่ยจะมาที่ J-Channel ของเรานะคะทุกคนชาวกระปุกกาวชาวกาวเนี่ยเข้ามาล้อมพวกเราไว้หมดแล้วตอนนี้นะคะเราห้อมล้อมไปด้วยชาวกระปุกกาวนะคะ
โอ้ ถูกกระปุกกาวร้อยหมดแล้ว
ใช่อยากรู้ว่าน้องมายแบบว่าเอ้ยแบบคิดถึงแฟนๆไหมอ่ะอยากให้แบบพูดถึงคุณผู้ฟัง
อ่า
J-Channel หน่อยคิดถึงมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
เมื่อกี้เลยพี่มุกมาเดินขึ้นมาใช่ไหมคะคือเข้ามาในออฟฟิศตรงเนี้ยปกติถ้าเรามาจัดรายการอะเข้าออฟฟิศมาปุ๊บต้องเลี้ยวซ้ายดึงบัตรตอกบัตรใช่อันนี้ก็คือเดินไปตอกบัตรแต่ว่าเฮ้ย
ค่ะ อือหือ อ่า ค่ะ ไปตอกบัตร เฮ้ย
วันนี้ไม่ต้องตอกบัตรมีบัตร
ไม่มีบัตร อ๋อมีบัตรด้วย
ยังอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยทุกคนสงสัยจะคิดถึงเราเปล่าไม่ใช่เขาขี้เกียจเอาไปทิ้ง
บัตรยังอยู่นะคะ เอ้ย
ไม่ก็นั่นแหละคือความรู้สึกอะตอนที่เข้ามาใน
ค่ะ
J-Channel อะไรเงี้ยมันยังเหมือนเดิมเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออคิดถึงเหมือนกันเนาะแล้วก็
อือหือ อืม
มีหลายๆท่านที่แบบเป็นแฟนๆรายการอะไรเงี้ยเขาก็หลังไมค์เข้ามาว่าแบบเออเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นรายการของท่านไหนแต่ว่าเหมือน
ค่ะ อืม
มีขอเพลงที่มายชอบร้องอะไรเงี้ยแล้วเปิดผิดเวอร์ชั่น
อ่า ค่ะ
ใช่แล้วไปเปิดเวอร์ชัน instrumental อะไรเงี้ยปกติถ้าเกิดเปิดผิดก็แบบ
อ่า
skip แล้วก็ไปเปิดเวอร์ชันจริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าแฟนๆบอกว่าไม่ต้อง
จ้ะ
skip หรอกฟังกันให้จ้บอะไรเงี้ยก็แบบโอ๊ยตื้นตันขอบคุณทุกคนมากเลยนะคิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะจะหาเวลามาหาอย่างแน่นอนแบบวันนี้
โอ ค่ะ เออ ค่ะ อืมค่ะก็จริงๆแล้วแบบมีแฟนๆของน้องมายเนี่ยเข้ามาบอกในช่วงพี่มุกเหมือนกันว่าขอเพลงแบบที่น้องมายชอบขอเพลงอันนี้อันนี้ที่น้องมายเคย cover อันนี้มีเหมือนกันนะ
อ๋อ
บอกเลยว่าเขาแบบคิดถึงน้องมายมากจริงๆเลยนะคะแต่ว่านั่นแหละเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆแล้วแต่ว่ายังไงก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ก็แบบไม่ได้หายไปไหนหรอก
ใช
ก็ยังคงอยู่นั่นแห่ละก็เป็นกำลังใจให้กับน้องมายต่อไปด้วย
ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะอ่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อยากให้น้องมายฝากผลงานของน้องมายด้วยค่ะว่าสามารถที่จะติดตามช่องทางไหนบ้างอะไรอย่างไร
โอ้ ได้เลยค่ะก็ตอนนี้นะคะยังติดตามกันได้ช่องทางโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook YouTube นะคะ Instagram Twitter ซึ่งตอนนี้
อืม
Twitter เนี่ยก็มี Twitter Official แล้วเป็น MindaRyn Staff นะคะสามารถ
มาเดลิสตาฟ
ไปติดตามกันได้ถ้าเป็นแบบข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
Twitter อันนั้นก็คือจะเป็นเรื่องงานของ MindaRyn ที่ญี่ปุ่นเป็นหลักเลยที่ไทยเองก็ด้วยนะคะฝากไปติดตามด้วยนะ
อืม อ่า ค่ะ อันนี้พี่มุกถามเองข้องใจมาก เดี๋ยวนี้น้องมายคุมโทนเก่งมากเลยนะ
เฮ้ย
เมื่อก่อนคือจำได้คืออยู่ในยุคที่แบบว่ายุคที่แบบน้องไมค์
ลงอะไรก็ได้อะ
ลงอะไรก็ได้แล้วคือแบบเหมือนกับพี่มีใครทุกคนบอกว่าไม่แบบว่าลงรูปแบบต้องนู่นนี่นั่นหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องไมค์ก็เริ่มทำการคุมโทน
อ่า ใช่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 ไม่แล้วพอมันเริ่มไปแล้วอ่ะมันติดด้วยนะคะพี่มุกคือ
ค่ะ โอ้โอ้โอ้
ปกติอะคือการคุมโทนของมายเนี่ยมันคือการเหมือนแบบตอนแรกๆอะแค่คุมโทนเฉยๆหลังๆมันเริ่มมีความเอารูปมาต่อจิ๊กซอว์อะพี่
อ่าฮะ ใช่
มุกเห็นไหม
ประเด็นคือแบบว่าเอ้ยน้องไมค์ไม่ใช่แค่คุมโทนไงคือเป็นรูปต่อจิ๊กซอว์อุ้ยรูปแบบรูปใหญ่นะแต่แบบต้องลงหลายๆรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่แล้วอันนั้นน่ะ อันนั้นเราไม่สามารถลงรูปเดียวได้อีกต่อไป <laughs> เพราะมันจะแตกมันจะพัง
เข้าใจ โอ้แล้วแบบเราก็แบบเหมือนจะติดอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าสวยสวยมากเข้าไปดูแล้วรู้สึกอุ้ย
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
สวยดีแต่ถามว่าพี่มุกจะทำไหมก็คือ <laughs> ไม่ทำ
แต่ถ้าพี่มุกเริ่มทำไปครั้งแรกแล้วพี่มุกจะไม่สามารถหยุดได้ใช่
มัน จะไปเรื่อยๆใช่ไหม โอเคโอเคมันต้องอยู่ที่การเริ่มต้นก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะทุกคนแต่ว่าก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะเห็นมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยคิดถึงการ dive section ของน้องไมค์จังเลยครับนะคะแน่นอนนะคะวันนี้นะคะ MindaRyn นะคะก็มีเพลงที่จะมาร้องให้กับทุกคนได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ
โอ้ย ค่ะ ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเนาะเพราะว่าจะมีอีกคนนึงมาร้องด้วยนะคะซึ่งอีกคนนึงก็คือดิฉันเองนี่แหละ
ใช่
<laughs> ก็คือดิฉันเองนะคะเราก็จะมาทำการบอกลากันไปนะคะกับคุณผู้ฟัง่ในช่วงของพี่ดีเจมั่นมุกตะมุตะมินะคะในเพลงนี้เลยนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าความทรงจำที่สวยงามหรือว่า
ใช
Beautiful Memories นะคะทุกคนซึ่งเราก็จะมาทำการ dive section ด้วยกัน
dive session ไปด้วยกันดูสิว่าฉันจะทำให้ต้นฉบับต้อง
น้องไม้
dive ไปกับฉันหรือเปล่า
น้องไม้พี่มุกบอกก่อนว่าน้องไม้ dive เก่งใช่ไหมพี่มุกก็เก่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่มุกนี่คือตัว
โอ้เป็นคู่หู snorkel
dive เลยนะ จริงๆพูดเลยเนี่ยมีแต่คนบอกว่าเนี่ยมุกกับไมค์มาเนี่ยเดี๋ยวจะรอดูว่าของจะพังไหมมุกกับไมค์ก็คือเรื่องลือมากในการที่ทำของพังเรื่องของการที่แบบปู่หอนปู่ตดอย่างเงี้ยตลอดนะคะนี่คือเรื่องจริงมุกกับไมค์นี่คือคู่หูดูโอ
ใช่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  ใช่ใช่ เราหาสาเหตุกันมานานแล้วว่าทำไมนะทำไมของคนอื่นเขาไม่เห็นเป็นเหมือนพวกเราเลยอะไรเงี้ย
ใช่งงมากของน้องไมค์ถึงขั้นที่เคยแบบว่าจอค้างอย่างเงี้ยงงไหมภาพค้างอ่ะทุกคน
ใช่เจ้าค่ะ คือแบบเดินไปขอความช่วยเหลือพี่นึกถึงตรงนู้นแล้วอะยังเห็นตัวเองอยู่บนแบบไอ้นี่อยู่เลย
งงจริงอันนี้ น้องไมค์บอกว่าแยกร่างค่ะนินจา
ฉันงงมากจ้ะ
คาถานินจาแยกเงาเอาละค่ะทุกคนยังไงก็ก่อนจากกันไปให้น้องไมค์ฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกันกับเพลงของน้องไมค์ที่กำลังจะออกในอนาคตนะคะ
อ่ะโอเค อืม อ่าโอเคค่ะ ก็อย่าลืมนะคะวันที่ 18 นะคะพฤศจิกายนนะคะปีนี้เนี่ยอย่าลืมสามารถไปสั่งจองกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้เลยที่ Animate นะคะ Bangkok นะถ้าเกิดสั่งจาก
ค่ะ
Animate เนี่ยมีเรียกได้ว่าเป็นแบบคล้ายๆเป็นของขวัญพิเศษด้วยนะคะไปติดตามกันได้ใน Animate นะกับซิงเกิลแรกของมายนะคะเพลง Blue Rose Snow ประกอบเรื่องเรียวมะกับสไลม์นะคะหรือว่าคามิตาจินิฮิโรวาเรตะโอโตโกะนั่นเองจ้า
เย้เอาล่ะบอกลาพี่ดีเจมั่นมุกตะมุตะมีนะคะกับน้องไมค์ดารินนะคะไปด้วยบทเพลงเพลงนี้เลยนะคะกับการ Dive Section ของพวกเราสองคนไปฟังพร้อมกันเลย
เย้ Test ไมค์ก่อน test เราสามารถเอาเสียงเราขึ้นนิดนึงได้ไหมคะพี่
ได้ค่ะได้
รู้สึกเบาๆได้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 
ได้ไหมได้ไหม พี่มุกต้องได้แน่ๆเลยว่ะน้องใหม่
เฮ้ย น้องไมค์ปิ้นเนื้อมาให้เลยนะ
ใช่น้องใหม่ปิ้นเนื้อมาให้อะทุกคน อ่ะถังออกซิเจนพร้อม
มา
ไป
ไม่รู้ว่านานเท่าไร ที่เราไม่ได้พบกัน บางสิ่งนั้นอาจจางเลือนหายไป
ถึงความสัมพันธ์จะจบ ถึงวันที่เริ่มต้นใหม่ บางสิ่งนั้นกลับยังคงอยู่ในหัวใจ
ไม่ใช่แค่เป็นภาพฝันที่ลอยผ่านมา ตื่นลืมตาแล้วก็จบไป
ภาพความทรงจำแม้เหลือแค่เพียงกลิ่นไอ แต่นานเพียงใด ฉันยังไม่ลืมเลือน Remembering the time จดจำเวลาที่ผ่าน ไม่ว่าจะทุกข์สุขแต่เรื่องเหล่านั้นคือสิ่งสวยงาม Remembering the time จดจำไม่มีวันจางแค่เพียงได้นึกถึงวันเวลาเหล่านั้นก็สุขใจ เออ
เฮ้ยมันได้มันได้
ยังได้ยังได้ ยังไม่ดำน้ำเท่าไหร่
นั่งคิดถึงเรื่องเก่าๆ ภาพเราที่เดินคู่กัน ความสุขนั้นยังอยู่ภายในหัวใจ
พบก็เพื่อต้องลา แต่ไม่ช้าก็พบกันใหม่ ถึงวันนั้นจะกอดเธอให้ชื่นใจ
ไม่ใช่แค่เป็นภาพฝันที่ลอยผ่านมา ตื่นลืมตาแล้วก็จบไป
ภาพความทรงจำแม้เหลือแค่เพียงกลิ่นไอ แต่นานเพียงใด ฉันยังไม่ลืมเลือน Remembering the time จดจำเวลาที่ผ่าน ไม่ว่าจะทุกข์สุขแต่เรื่องเหล่านั้นคือสิ่งสวยงาม Remembering the time จดจำไม่มีวันจางแค่เพียงได้นึกถึงวันเวลาเหล่านั้นก็สุขใจ My friend
See you again.
เอาแล้ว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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
Again.
Remember เอายังเหรอ ไปยัง ไม่รู้คือน้องไมค์ทำเพลงไงที่มันเลยเอ้ยมันมายังอะไรเงี้ยไปยังไปยัง
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ใช่ไหม
อืม
Remembering the time
จดจำเวลาที่ผ่าน
ไม่ว่าจะทุกข์สุขแต่เรื่องเหล่านั้นคือสิ่งสวยงาม Remembering the time จดจำไม่มีวันจางแค่เพียงได้นึกถึงวันเวลาเหล่านั้นก็ดีเกินพอ ก็ดีเกินพอ
See ไม่มันต้องเนียนเราต้องเนียนเราต้องไปต่อ
เอาให้จบเอาให้จบ Goodbye my friend See you again. Goodbye my friend See you again.
มีคนบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงหูพี่วิม
เฮ้ยเฮ้ยถือว่าได้อยู่น้องไม้
ได้มายจำได้เลยคำหนึ่งที่พี่มุกเคยพูดกับมายไว้ว่า ถึงแม้ว่าตรงกลางเพลงเนี่ยเราจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนแต่ถ้าเราจบได้ดีก็ถือว่าโอเค
ค่ะ ถูกต้องถ้าเราเริ่มได้จบได้สวยแล้วจบ
ทุกอย่างโอเค
ทุกอย่างโอเคนะคะสวัสดีนะคะต้องขอบคุณน้องมายดารินมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้สัมภาษณ์กับเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ และในอนาคตเนาะถ้าเกิดมีโอกาสก็หวังว่าเดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกในรายการของพี่มุกเนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณน้องมายมากๆเลยค่ะ
บ๊ายบายทุกคนนะคะ
แล้วเจอกันนะจ๊ะ